แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาเช็ค 3 กลุ่มเปราะบาง เงินอุดหนุนบุตรเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการ ในเดือนกันยายน 2565 ใครได้เท่าไหร่ เงินโอนเข้าวันไหนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะกรมบัญชีกลางโอนเงินเยียวยาล่าสุดเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 2565 เข้าบัญชี 3 กลุ่มนะคะ ซึ่งได้แก่เด็กผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนกันยายน 2565 โดยเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเงินอุดหนุนเด็ก 600 บาท เบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุตามมาตรการช่วยเหลือจากรัฐนะคะกลุ่มที่ 1 เพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายละ 100 ถึง 250 บาทนาน 6 เดือน มีการปรับเพิ่มเงินช่วยเหลือตามเกณฑ์อายุ โดยเริ่มตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน 65 นะคะ ตามช่วงอายุ 60 ถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือเพิ่มพิเศษอีก 100 บาทรวมเป็น 700 บาท อายุ 70-79 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 700 บาท รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 150 บาท รวมเป็น 850 บาท อายุ 80-89 ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 800 บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 200 บาท รวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือน และอายุ 90 ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 1,000 บาทต่อเดือน รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม 250 บาทต่อเดือน รวมเป็น 1,250 บาทนะคะ กลุ่มที่ 2 เบี้ยผู้พิการรับเงิน 800 ถึง 1,000 บาท ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีได้รับ 1,000 บาท ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปรับ 800 บาท กลุ่มที่ 3 จะเป็นเงินอุดหนุนบุตรรับเงิน 600 บาท เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อย รายได้เฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี รับเงิน 600 บาท ใครที่มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรรายเดิม กลุ่มเด็กที่เกิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2558 เป็นต้นไป จ่ายตรงงวด 600 บาทต่อเดือน ผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่ผ่านการพิจารณา ข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลของโครงการเงินอุดหนุน ภายใน 25 กันยายน 2564 จ่ายย้อนหลังในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์นะคะ ผู้ปกครองของเด็กที่มายื่นคำร้องขอลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 63 เป็นต้นไปเริ่มได้รับเงินในเดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์นะคะ โดยปฏิทินการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง 2565 ซึ่งเดือนกันยายนเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ กันยายนจะรับเงินในวันศุกร์ที่ 9 กันยายน 2565 อัปเดตตรวจสอบสิทธิ์ 3 กลุ่มเปราะบางจ่ายเงินเยียวยาเดือนกันยายน 2565